ต่อด้วยลุคสุดท้ายของวาเลนไทน์ปีนี้นะทุกคนเป็นลุคที่มิวชอบมากนะคะ แล้วก็อยากแต่งมากเลยนะคะ มิวใช้รองพื้นของ Super Shade นะคะ ตัวนี้มิวทำลองของไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ blush เนื้อครีมนะคะของ L'Oreal นะคะสี สองสองสี่ ทาให้ทั่วเปลือกตา อันนี้มิวทาแก้มด้วยนะคะ แต่มิวลืมอัดไว้นะคะ ก็เกลี่ยๆให้ดูฟุ้งๆนะคะ เป็นรองพื้นสีตาไปก่อนนะคะ แล้วก็ทาที่ตาล่างด้วยนะคะ งานตาวันนี้มิวใช้เป็นของนิคาร่าเบอร์ศูนย์สี่นะคะ เป็นสีแดงที่แบบมิวอยากแต่งทุกคนได้ดูนานแล้วนะคะ ใช้สีแดงเนื้อ matte ลงไปทั่วเปลือกตาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ลงที่ตาล่างด้วย แล้วก็จากนั้นใช้สีที่มี shimmer นะคะ ทาที่กลางตาแล้วก็เกลี่ยๆออกด้านข้างนะคะ แล้วก็ทาที่ตาล่างด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้สีเข้มนะคะทาที่หางตา ตาจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สีขาวนะทุกคนมาทาที่หัวตานะคะ เพื่อที่จะทำให้ตาดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มิวจะเอาแป้งพับของซาสีนะคะ เบอร์ศูนย์สามเอามาทาที่ใต้ตานะทุกคนเพื่อกลบรอยสีแดงที่มันเกินออกมานะทุกคน อันนี้เป็นแป้งที่แบบเนื้อดีมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะปกปิดดีนะคะ แล้วก็เล่นแสงดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีเนื้อที่เราเอามาเขียนหัวตานะคะ แต่ที่โหนกคิ้วอีกทีนึงนะคะ เพื่อปัดสีแดงส่วนเกินออกนั่นเองนะคะ งานอายไลเนอร์มันก็จะเขียนแบบธรรมดาเลยนะคะ ชิดขอบขนตาแล้วก็เส้นบางๆ หางกระดกนิดนึงนะคะ เพิ่มความฟุ้งด้วยอายแชโดว์สีออกน้ำตาลชมพูนะคะ ที่ขอบตานิดนึงนะคะของ Mistine เบอร์ศูนย์สองนะคะ หางตาเราก็จะดูไล่สีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนปัดแก้มมันก็จะใช้ตลับของ Mistine เบอร์ศูนย์สองสีเดิมนะ คือปัดแบบจริงๆปัดวนๆก็ได้นะทุกคน เพราะว่า shimmer เขาค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ มาทาตาก็ได้แล้วก็มาปัดแก้มก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบเพิ่มเนื้อ matte นิดนึงให้แก้มดูมีสีมากยิ่งขึ้นนะคะ contour กรอบหน้ามิก็ใช้เป็นสีน้ำตาลผสมกับสีส้มอีกนิดนึงนะคะ ก็คือทำได้หมดเลยทุกคนตลับเนี่ยเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะคะ ปัดบางๆ เพื่อเห็นแบบกรอบหน้านิดนึงนะคะ ทั้งซ้ายและขวาแตะๆที่กรอบหน้าไปก่อนแล้วค่อยเอาแปรงแบบระบายระบายนะคะ ทุกคนแล้วก็เอามาทาที่สันจมูกเช่นเดียวกันมันช่วยเพิ่มมิติให้ดูแบบน่ามองมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนไฮไลท์ก็จะมีนิดๆนะคะ ที่หัวตาแล้วก็ที่สันจมูกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะเพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้แปรงนะคะ แตะที่สีแรกนะคะ เพื่อทาที่หน้าแก้มนะคะ แล้วก็สันจมูกหน้าผากอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มไฮไลท์ของเขาแบบนิดๆนะคะ ทุกคนตัวนี้จะบอกว่าตลับเดียวจบครบเลยนะคะ ควรมีมากๆ ลิปมี่ก็ใช้เป็นของเคที่นะคะเบอร์สิบเจ็ดนะ เป็นทารองพื้นไปก่อนก็คือทานิดนึงค่ะ แล้วก็เม้มปาก แล้วก็เกลี่ยขอบให้ดูฟุ้งๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลิปที่ติดทนมากๆเลยนะคะมิว่าดีงามมากๆเลย จากนั้นนะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มความสีแดงค่ะด้วยลิปของ Baby Bright เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะตัวนี้เป็นรุ่น Peach Glow Tint นะทุกคนคือสีแดงสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นแดงที่แบบมีความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นใจด้วยนะคะ ทุกคนไปดู finish look กันค่ะ ลุคนี้นะคะมิว create ขึ้นมาเพื่อว่าจะแต่งสนอง need ตัวเองนั่นเองนะคะ คือใครไม่ชอบผู้ชายไม่ชอบไม่รู้นะคะ แต่ดิฉันชอบค่ะยังไงก็รักคนอื่นแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เราก็จะเจอความรักที่ดีนวลข้างหน้านะทุกคนฝากไว้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน Milk Merrygirl ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน love love ค่ะ